สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้เรา จานเวียง ว้ารถคือไม่เดี๋ยววะ ไปคิดยังมาไปล้างรถมาบ่ โอ้โห โอ้สวัสดีครับลูกพี่ป้ารถคือเงาเถอะ
เงาเลย
ฮะเจ้าไปเฮ็ดยังมา ฮะ
เอาไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ รถสะอาดมากเลย ห่อนปะ
ฮะ
ห่อนปะ
ดูหนังดูหนัง
อ๋อดูหนัง โอ้ ดูแลรถใช้ได้ครับ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราจะไปหาช่างเขียวก่อน
เต้ยไม่มาดิ
ฮะ
ไอ้เต้ยไม่มา
อยู่บ้านละมั้งไม่ได้ทำงาน
ไปไปอยู่กับมัน
ฮะ
ไปอยู่กับมัน
ปรีนะอยู่ไหนอยู่ในรถไถบ่
เห็นมันเอาใส่ตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์มา
น่าจะใช่มั้ง นั่นแหละ <laughs>
ไม่มีที่นอนเลย
นั่นแหละ เนี่ยวันนี้เรามากับหนึ่งสองห้าคันร้ายไป ไปดูช่างเขียวดีกว่า นี่ครับโอ้ คุณได้ร้ายแล้วตัวนี้ เป็นยังไงแน่ลูกพี่ โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาก นี่ครับขุดได้เยอะแล้ว โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง สระเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอ้ สระสวยมากเลย ทุกคน ดูสิครับ ดูฝีมือช่างเขียวสิครับ ดูการดึง slope ของแกนะ นี่ครับ ดูดีมากเลย สวยมากเลยครับสระลูกนี้ วันนี้น่าจะเสร็จครับขุดสระครับ วันนี้เสร็จปุ๊บ พรุ่งนี้ ไม่งั้นวันนี้น่าจะได้ แต่ง คูสระนะผมคิดว่านะ น่าจะได้แต่งคูสระวันนี้แหละแต่ช่วงแต่ช่วงเป็นช่วงเย็นๆนะฮะ วันนี้ ใกล้เสร็จแล้วครับวันนี้ เมื่อวานขุดได้เป็นรูปตัว L ครับเมื่อวาน วันนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วตรงนี้ โอ้ เสร็จวันนี้แหละครับสระแต่ต้องมาแต่ง แต่งอันนี้ก่อน แต่งคูสระครับแต่งให้สวยๆนะ ดูครับ ฝีมือมาก รับประกันครับ รับประกันความตรง ตรงดิ้งเลย มุมเป็นมุมครับ มุมเป็นมุมนะ นี่ครับโอ้ เจ้าเอาอีหยังเฮ็ดตา เจ้าเอาอะไรทำตาเนี่ย ขุดสระได้สวยแบบนี้สุดยอดมากเลย ยกนิ้วให้ครับ อันนี้ก็เป็นวันที่สองครับ ที่เราทำครับวันที่สอง คาดว่าน่าจะมีวันที่สามครับ เพราะสองวันนี้ไม่น่าจะเสร็จครับ วันที่สามนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างหมดเลยน่าจะเสร็จเรียบร้อยครับวันที่สามนะ ถ้าได้คันใหญ่น่าจะเร็วกว่านี้ นะ ย่องให้เอาคันใหญ่อีกแล้ว มีคันใหญ่น่าจะจวดกว่านี้ครับ ผมอยากได้มากเลยนะคันใหญ่นะงานน่าจะเดิน งานเดินเงินดีเนี่ย <laughs> เอาเฮ็ดยัง ฝีมือครับไม่ใช่ขี้ๆนะ บอกเลยว่าสุดยอดมาก รับประกันได้ครับ รับประกันความสวย ได้สระลูกนี้สวยแน่นอนครับรับประกันเลย สวยแน่นอน ใครอยากได้สระสวยๆติดต่อมาได้ครับ ติดต่อมาได้นะ จะจัดให้แบบ งามๆเลย ไม่ใช่งามไส้นะสระลูกงามๆงามไส้นี่ก็ จวดเลย <laughs> ไม่เอาแบบงามไส้นะ เอาแบบงามๆ ไม่มีโหลดครับน้องน้ำเขียวครับแรงดีครับ แรงดีสีไม่ตก <laughs> อย่าว่าแรงดีสีไม่ตก แห้งคือเก่าละ แรงแบบนี้จัดปุ้งกีร้อยสี่เลยเป็นไง คือจะแห้งคักวะ <laughs> คือจะโยกหน้าโยกหลังเลยเหรอเนาะ แต่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับแต่ก็แรงดีนะ ผมว่า จานเบียงก็อยู่เนื่องครับไม่ได้ทำงานครับ รอครับนอนรอ นอนรอไปเลย ทั้งวันครับนอนทั้งวันเลยวันนี้ แล้วก็จะได้หยุดสงกรานต์แล้ว สายลูกนี้เสร็จเราก็จะหยุดสงกรานต์กันครับ ไปฉลองที่ไหนยังไม่รู้เลย โอ้ยฉลองอีกแล้ว ปลิ้นอีกแล้ว <laughs> ทีมงานเรา ใครฉลองสงกรานต์นี่คงปลิ้นน่าดูนะ คนเนี่ยปิ้นเลย เจ้านี่อยู่คนเดียวมัดมือ อยู่คนเดียวทั้งวันครับ มัดมือนี่แปลว่าทั้งวันนะ <laughs> มัดมือ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ไปพบกันใหม่นะฮะโอ้